คือผมเปิดช่องว่างให้รัฐวิสาหกิจคือหน่วยงานของภาครัฐเนี่ย
ครับ ครับ
ที่ใช้ที่ดินหลังจากการเวนคืนแล้วเนี่ยสิ่งที่ได้มาก็คือที่ดินถูกไหมครับแต่ที่ดินเหล่านี้ท่านสามารถอนุญาตให้หน่วยงานอื่นมาขอเพื่อไปใช้สำหรับประโยชน์สาธารณะได้
อือฮึ ครับ
เช่นอยากทำสถานีดับเพลิงอยากทำสวนสาธารณะอยากทำโรงพยาบาลเรื่องเหล่านี้ถ้าเกิดท่านใช้ที่ดินอย่างสมผลประโยชน์เรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็สามารถที่จะนำที่ดินส่วนนี้อนุญาตให้หน่วยงานอื่นมาเช่าเพื่อสาธารณประโยชน์ได้ก็เลยเป็นหนึ่งในที่มาของพรบตัวนี้
เออ ครับ ครับ
แล้วก็จะมีในส่วนที่สองก็คือเรื่องของการที่ว่าพอหน่วยงานเนี่ยมีการไปเวนคืนที่ดิน
ครับ
แล้วทำให้ที่ดินเหล่านั้นเสียศักยภาพในการพัฒนาเพราะต้องบอกอย่างนี้ครับว่าศักยภาพของที่ดินในการพัฒนาได้นั้นขึ้นอยู่กับที่ขนาดความกว้างของทางออกเขาว่าขนาดความกว้างของทางออกนั้นถ้าเกิดกว้างกว่าหน่อยแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับถนนของสาธารณะเนี่ยหนึ่งรถดับเพลิงผ่านเข้าออกได้ง่าย
อือฮึ ครับ
สองก็คือเรื่องของสามารถรองรับปริมาณของผู้คนที่ต้องขับรถสวนกันได้
ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดสมมติอย่างเช่นปกติแล้วเนี่ยอย่างคอนโดทั่วไปก็จะขอเขตทางกว้าง สิบสอง เมตรที่มาเจาะคือทางเข้า
อา สิบสองเมตร ใช่ครับ
ถ้าเกิดความเข้าของท่านเล็กกว่า สิบสอง เมตรท่านไม่สามารถขึ้นคอนโดไม่สามารถขึ้นอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ได้
ใช่
แต่สิ่งที่มันกลับกันก็คือในพื้นที่เหล่านั้นที่จะโดนเวนคืนโดยส่วนใหญ่แล้วคือพื้นที่ที่ต้องมีการพัฒนาขนส่งมวลชนสาธารณะมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆแต่พอ
ครับ อือฮึ อืม เกี่ยวข้องกับรัฐอะ
พอพัฒนาไปเสร็จปุ๊บ
ครับ
กลายว่าท่านทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากขึ้นบ้านเดี่ยวไม่ว่าท่านจะมีที่เป็นสิบแปลงยี่สิบแปลง
เออ ครับ
กี่ไร่ก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดทางออกของท่านมีแค่สี่เมตรตามได้เป็นภาระจำยอมแค่สี่เมตรสิ่งที่ท่านได้กลับมาก็คือท่านก็จะได้แค่นี้แหละครับสิทธิก็คือไปสร้างบ้านเดี่ยวมันก็เลยขัดกันว่าอ้าวที่ดินแปลงนี้อยู่ติดรถไฟฟ้าสถานีรถไฟฟ้าทั้งที่จริงๆแล้วควรต้องได้รับสิทธิในการพัฒนาเยอะๆเพื่อให้มันตอบโจทย์กับการลงทุนของภาครัฐแต่กลับไม่สามารถทำได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นการวางกฎเกณฑ์ไว้ว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยต้องคำนึงอยู่ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของสิทธิการพัฒนาที่มันจะหดหายลงไปจากแต่ก่อนพัฒนาได้เยอะพอเวนคืนเสร็จปุ๊บทำสถานีปุ๊บไปบางทางเข้าออกปุ๊บกลายเป็นว่าทางเข้าออกเล็กลงทำได้น้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอย่างนี้หน่วยงานภาครัฐรู้อยู่แล้วว่าราคาที่ดินมันเปลี่ยนไป
อือฮึ อา ครับ อืม ครับ
ท่านก็ต้อง offer ส่วนต่างที่สิทธิของที่ดินจากแต่ก่อนวาละสามแสนเหลือวาละสองแสนก็จ่ายให้
อา ต้องจ่ายเพิ่มอืม
หรือถ้าท่านไม่อยากจ่ายท่านก็ต้องให้ทางออกเขามากขึ้นและเหมาะสมขึ้นเพิ่มตรงนี้ของผมในมาตราแปดเนี่ยจะเพิ่มให้หลักการเนี่ยหลักการหนึ่งก็คืออย่างที่ผมบอกคือหลักการเรื่องของสิทธิในการพัฒนาสิ่งปลูกสร้างขนาดต่างๆเนี่ย
ครับ อ๋อ ครับ อือฮึ
ถ้าเกิดตรงนี้รัฐภาครัฐก็ต้องไปแก้ไขในเรื่องของกฎเกณฑ์เรื่องของการชดเชยต่างๆให้มันมีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้น
ครับ อือฮึ
ตรงนี้ผมว่ามันก็สามารถช่วยได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดคุณจะไปแก้เรื่องของสิทธิในเรื่องของการประเมินราคา
อืม
อันนี้จะเป็นอีก part หนึ่งและที่ต้อง
ไม่ไม่ใช่ส่วนนี้
ใช่ตรงนี้ต้องไปถามเรื่องของกรมธนารักษ์และเรื่องของการประเมินราคาที่ดินนะครับว่าวิธีการประเมินเขาจะประเมินอย่างไงอย่างที่ผมทราบก็คือเขาจะประเมินเช่นถ้าเกิดที่ดินท่านลึกลงไปมากกว่าเดิมเขาก็จะประเมินให้ท่านต่ำลงหน่อยเพราะที่ดินเป็นรูปของทรงยาวลึกเข้าไปหรือที่ดินของท่านเป็นสามเหลี่ยมเป็นคางหมูเป็นที่ดินทรงโค้งเป็นที่ดินชายธงอันนี้ท่านก็จะรับการถูกประเมินต่ำลงหรือที่เขาทำกันในบางบางท่านก็คือไปใช้การซอยแปลง
ครับ ครับ อือฮึ
แบ่งที่ดินให้หน้าแคบลงตรงนี้ท่านก็จะถูกประเมินภาษีที่ถูกลง
ถูกลงอือฮึ
นั่นเองใช่